ในวันนี้นั้นผมจะมา trade จากตัวละครสุดกึมสู่ตัวละคร godly เก่า อย่าง Titan TV Man Upgrade จาก ID ที่ไม่มีอะไรเลย มาดูกันว่าผมนั้นจะทำได้หรือเปล่า
Wait, what? ขอตัวหน่อยงับ ขอตัวหน่อยงับ
Oh my god เด็กน้อยผู้น่าสงสารมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียว มามาเดี๋ยวพี่สุดหล่อคนนี้ให้ตัว
ขอบคุณครับ
Hmm. Huh?
ขอบคุณมาก แต่คราวหลังไม่ต้อง
และเจ้าหนูน้อยคนนี้ก็ถูกยึดทรัพย์ติดคุกอย่างน่าสงสาร จากเหตุการณ์เมื่อกี้นั้นที่ผมเนี่ยได้ถูกตำรวจยึดทรัพย์ไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยทำให้ผมกลับมา noob ใหม่อีกรอบนึงยังไงล่ะ oh my god ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจาก Speaker Man เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฟาร์มกันใหม่นะครับผมนะ จริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปนี้ต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเรตติ้งคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีนะ โอ้โห 150,000 วิว แต่กูติดเหลืองเวนเลย ถ้าเกิดแบบอยากให้กำลังใจผมก็ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มเงินก่อนเพื่อที่จะเอาเงินมาสุ่มตัวละครตัวแรกของเรา เริ่มได้ ปึ๊บแล้วเราก็รอตัวละครมาแล้วเราก็จะฆ่ามันยังทารุณกรรมหน่อยไหมถ้าเปิด auto skip นะเราจะมาลอง เอ้า ได้ละพอเราอัพตัวละครปุ๊บได้เลยเห็นไหมพวก skibidi พอมันเลี้ยวเข้าโค้งปุ๊บมันก็โดน Speaker Man ของเราเซิร์งนะครับ ปล่อยมัน Speaker ปล่อยมัน แต่ตอนนี้เริ่มไม่ใช่ละไม่ตายสักตัว oh my god oh my god bro 40 บาท ได้แล้วเว้ย30 บาทแรก ผมว่าเราน่าจะสุ่มได้แล้วถูกไหมเดี๋ยวผมลองไปดู เวนเอ้ยขาด 5 บาท
มีใครให้ตัวละครฟรีผมไหมครับ ผมไม่มีตังค์
ได้ Speaker เฮลิคอปเตอร์มา ขอบคุณครับพี่ชายปกติเขาจะได้มาแล้วก็ไป trade ต่อใช่ไหมไม่ครับกูไปขายแล้วกูก็ไปสุ่ม <laughs> เกินสุ่มได้ godly ขึ้นมานะ คลิปนี้จะภายในไม่กี่นาทีเว้ย Let's go แม่งกากกว่าเดิมอีก Speaker rare เมื่อกี้ไปแลกอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม trade กันเรากันเลยดีกว่านะอ๋อนี่ไงเราทักไปเลย ผมขอตัวละครสักตัวได้ไหม พี่ชาย Can you give me unit please เขาให้ตัวละคร Camera Man and come on let's go bro let's go bro can you give me some unit ผมขอตัวละครสักตัวได้ ไม่ได้ พี่ชาย ผมขอตัวละครได้หรือเปล่า please <gasps> ว้าว bro แล้วก็รับไปได้มาแล้ว Merge Cameraman ตอนนี้เรามี Legend แล้วนะครับ1ตัว แต่ว่าเราไม่พอบากิอาคุ อาคุไซยาอาคุมาคุไซยาไม่น่าใช่เฮ้ย นิ่งนิ่งเตอะทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีใครคุยกับเราเลยวะนายสามารถให้ตัวละครกับผมสักตัวได้หรือเปล่านะครับพี่กบโอ้ camera helicopter ไม้ไผ่อะไรวะ Share for good offer โอ้เขา trade เชฟแต่กู trade เข้าไปกูไม่มีเชฟให้เขาเว้ยตอนนี้ผมพิมพ์ไปว่าผมสามารถเอา uncommon unit เนี่ยแลกกับ epic ได้ไหมอ่ะโอ้เขาให้ camera man เรามา2ตัวขอบคุณครับเราเอา camera woman เนี่ยไปแลกกับ camera man มานะเราได้ camera man มา3แล้วนะครับเราก็ไปลุยกันต่อเลยโอ้โคตรรวยอะครับคนนี้โอ้ my god เขาน่าจะมีตัวละครให้เราเฮ้ยคุยกับฉันถ้าแกนั้นยังไม่อยากตายสามารถเอา uncommon แลกกับ epic unit ได้ไหมอ้าวเขาไม่คุยกับกูอ่ะ bro offer please bro แล้วก็ส่งหน้า TV man ไปนี่ Secret Agent เราได้ Secret Agent มากูว่าไม่น่าคุ้มนะครับเมื่อกี้ที่แลกไปแต่ไม่เป็นไรนะตัวละคร Uncommon เราได้มาฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปเทรดต่อเลยเสนอมาให้ผมหน่อยครับผมเป็นเด็กใหม่ที่โคตรหล่อ ดาวฟักบ่อยไปเสนอเลยครับ โอ้ว้าวขอบคุณมากครับหุ้ยเขาแลก Titan Speaker Legend กับ Secret Agent ตัวเดียว โอเคไปเรียนต่อเลยครับใครมีเชฟบ้างผมไม่มีเชฟแต่ผมมีใจนี่ ว้าวเขาให้ Spear Speaker Man กับเราแลกกับ Secret Agent ผมเป็นเด็กใหม่ ไม่ผมเด็กใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนมึงอย่าเพิ่งเสนอ camera man upgrade ให้กูคุยกับกูก่อนอ๋อ cancel กูเลย
A few minutes later.
ตอนนี้ตัวละครเราเนี่ยก็จะมี Exclusive 1 Legend 4 นะครับ แล้วก็ตัวละครง่อยๆ หลายตัวหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาต่อนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ไป let's go ตอนแรกผมบอกว่าผมนั้นจะพอใช่ไหม แต่ว่ามันนอนไม่หลับเว้ย คือผมคาใจอ่ะ คือแบบกูเทรดมาตั้งนานกูจะไม่ได้อะไรเลยจริงหรอ ผมก็เลยลุกขึ้นมาสตาร์ทคอมแล้วก็นั่งเทรดต่อแม่งเลยครับคนดู ผมนั่งเล่นต่อไปเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงเลยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเบื่อมากเลยนะเว้ยน้องๆ เนี่ยมึงดูหน้ากูตอนเนี้ยมึงก็น่าจะรู้แล้วว่าน่าเบื่อแค่ไหนนะ ผมนั้นก็นั่งเทรดไปเรื่อยๆนะครับ แบบ epic ไปเป็น legendary legendary กลับมาเป็น epic อะไรเงี้ยวนไปวนไป จนผมเนี่ยได้เทรดมาเจอคนคนหนึ่งเว้ยเขาชื่อว่าอีเลกาโตใช่ปะวะน่าจะใช่เลยนะครับ ผมก็เลยถามเข้าไปในช่องแชทว่า พี่ครับพี่ครับหนึ่ง mythic นี่ใช้ legendary กี่ตัวครับ โอ้ยมันต้อง 10 ตัวอยู่แล้วครับน้อง อะไรนะ 10 ตัวเลยเหรอประเด็นจังหวะนั้นเนี่ยผมมี legendary อยู่แค่ 9 ตัวนะครับ ผมก็เลยแถม exclusive ให้เขาตัวหนึ่งพ่อหนุ่มอีเลกาโตเนี่ยเขาก็เลยให้ผมเลือกว่าจะเอาเป็นตัวอะไรนะครับเขาเสนอขึ้นมาให้ผมเลือก 3 ตัว จะมีเป็นเจ้า Speaker Man Titan Cinema Man แล้วก็ Present Man นะครับผมก็เลยเลือกเป็นเจ้า Present Man มานะเผื่อมันจะใช้อะไรได้เยอะกว่า และพี่สุดหล่อคนนี้เนี่ยเขาก็แถมเป็นกล่องผู้ปีใหม่ให้ผมด้วยนะ โคตรดี แต่ว่ากูนั้นเปิดได้เกลือ โอเคทุกคนนี่ก็เป็น day 2 แล้วนะเว้ย ก็คือแบบว่าเพจมาวันที่ 2 อีกแล้วกูเนี่ย ครั้งนั้นก็ 2 วันนะครับ วันนี้ก็ 2 วันอีกแล้ว คือแบบแม่งโคตรนานเลยไอคอนเทนต์มันเหนื่อยมาก พวกเองก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เด้อ จะได้แบบมีคลิปเทรดตัวอื่นๆมาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปลุยเทรดกันต่อเลยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมอัปเดตตัวให้ดูก่อนนะครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีเป็น Godly 1ตัวแล้วนะ แต่ว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่ Godly Present นะครับ เราต้องการเป็น Titan Cinema Man Upgrade นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะเอาตัวละคร rare ของผมนะครับไปหาแลกเป็นตัวละคร Legend ให้หมดสัก 10 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป Trading Plaza กันเลย Day 2 แล้วมาแล้วตอนนี้เรามา Trading Plaza ใคร trade มาเนี่ย นายมีตัวละคร epic ไหมฮะ What ฮะ What อะไร What the fuck man ใครเนี่ย Oh my god ได้ตัวละครโหดเฉยเลยทำไมนายถึงให้ฉันพ่อหนุ่มชินเขาบอกว่าเขาให้เด็กใหม่เว้ยแล้วได้ oh my god เป็น Sinister เลยนะเนี่ย จริงๆนี่กูไม่ต้องทำคลิปแล้วกูไปหา trade ตัวละครเอาไปขายหาเงินดีกว่า น่าจะรวยกว่านี้นะครับ <laughs> ไปลุยต่อนี่พ่อหนุ่มอาร์เดน ABS 8 U FC แต่ไม่ใช่ FC จูน้อย เศร้าเลยกู โอ้เขาดีลครับสวย ระหว่างนี้เนี่ยผมก็เทรดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าผมเนี่ยจะหา Legend ให้ครบ 10 ตัวเหมือนรอบแรกที่เราทำแม่งใช้เวลานานมาก ผมจำได้ว่าผมเนี่ยนั่งเทรดตัวละครเป็นชั่วโมงเลยนะครับ แค่ Legend 10 ตัวเนี่ย จนผมได้มาเจอน้องคนนึงนะครับ เหมือนว่าเขาเนี่ยเคยดูช่องผมด้วยนะ เขาก็เลยให้ตัว Legend ผมมาถึง 2 ตัวเลยนะครับคนดู โคตรดี ไหนมาจุ๊บเหม่งทีนึง โอเคทุกคนหลังจากที่ผมใช้เวลาในการแลกตัวละครแทบจะหมดแล้วจนได้ Legend มาครบ 10 ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมเอา Legend ไปเสนอเนี่ย มันจะมีตัวอะไรมาดีลกับผมบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป Trading Plaza กันเลย let's go let's go กว่ากูจะเทรด Legend ได้ 10 ตัวนี้เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปหาคนดีลเลยเว้ยใช้ Legend กี่ตัวถึงจะสามารถแลกกับ1 Mythic ได้แป๊บสรุปแป๊บเปิดมา เอ้ยผมดูช่องพี่เรียบร้อยได้ตัวฟรี ถ้าเป็น UTC ก็จะ 15-16 ตัว แต่ถ้าเป็น Cinema ก็จะใช้ 11 ถึง 12 แล้วนายมีหรือเปล่า
Okay.
มีอะไร
Cinema Man
Nope.
Hey tell me please
คนไทย
เจอคนไทยอีกแล้วครับ แต่งตัวก็รู้แล้ว รู้ได้ไงวะ กูแต่งตัวเหมือนคนไทยเหรอ กูเดอะล็อกครับ ผมก็เลยถามเขาไปว่า เฮ้ย Legend กี่ตัวเนี่ยแลก Mythic ได้
13 ถึง 20 ตัว
แต่หลายๆคนบอกว่าถ้า 11 ตัวเนี่ยจะสามารถแลกเจ้า Cinema Man ได้นะครับ แต่ว่ากูมีไม่ถึงกูมีแค่ 10 มี Legend ให้สักตัวไหม ขอบคุณครับ น้องโปเต้4478 ตอนนี้เรามี Legend 11 ตัวแล้วนะ เรายังหาแลก Mythic ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปหาคนเดียวคนอื่นก่อน เฮ้ย bro อะไรอ่ะ โอเกรสเอาอะเอาอ่านไม่ออกครับขอโทษ อะไรทำไมไม่มีใครคุยเลยครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็ trade ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีใครแลกกับผมสักทีนะครับตอนนี้เนี่ยคือผมเดินไล่ trade มานานมากเลยนะเว้ยคนดูรู้ไหมผมแบบ trade จนเปื่อยแล้วว่ะ <laughs> กูยังไม่ไปไหนเลยนะครับเขา trade เป็น clock man มานะครับโอ้เขาดีลแต่เราไม่เอานะครับขอโทษทีสุดหล่อ G2NGG Drill Man ผมลองกดเป็นไอ้นี่ไปมันจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคนเอาก็คือได้นะ Drill Man bro GGO bro ได้ว่ะเราได้ Drill Man มานะเว้ยถือว่าได้อยู่นะครับ Drill Man โอ้ my god ตัวเติมขออนุญาตอัปเดตตอนนี้ก่อนนะครับคนดูเราจะมีเป็น Drill Man แล้วก็เป็น Sinister Titan TV แล้วนะที่เหลือก็จะเป็นตัวละครแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมว่า2ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถแลกเป็น Titan TV Man upgrade ได้แล้วนะคนที่ได้ไปก็อาจจะขาดทุนนิดนึงนะครับต้องตามหาคนที่เขามี godly ก่อนนี่ไงเฮ้ย พ่อหนุ่มโอม แหละ cancel แหมเกือบแล้วเกือบโดนเกือบโดนโอ้ mythic 7ตัวแลกกับตัวเราผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะผมปฏิเสธไปมีใครจะดิวไหม อยากได้เนี่ย godly อู้ godly อย่างเดียว ลายเซ็นมิสเตอร์กร Roblox ไม่เห็นมีลายเซ็นจู่หน่อยบ้างเลย <laughs> เหมือนว่าเขาจะปิดรับ partner นะผมเสียดายมากเลยอ่ะโอ้น้องคี Trading TV Man for good offer แต่มันเปิดแค่เพื่อน oh my god bro TV Man upgrade to good offer น้องโอ้โหชื่อโว้โห bro godly กดไปแถมด้วยอ่ะ แถมด้วยอ่ะเอาไหมพ่อหนุ่ม KUY นะครับถ้าเกิดใครอยากรู้แปลว่าอะไรก็ไปหาแปลด้วยทักไปนะครับโย ไม่ตอบอะไรกูเลย What the กูดีเลยกูว่าทรงเนี้ย cancel ทรงเนี้ย cancel กูแค่นั้นนะครับ เดี๋ยว นี่กูได้เหรอ What the fuck man เดี๋ยวกูยังงงอยู่เลยนะครับเขาไม่เสนอไม่สนองเสนออะไรกูมาเลยนะก็คือโอเคจบเลยและคือทุกคนเชื่อไหมไอระหว่างทางกว่าผมจะได้ legend แต่ละตัวนี้แม่งโคตรยากเลยจู่ๆก็ได้ godly เลยปวดหัวว่าคนดูอะไรวะทุกคนว่าคุ้มไหมผมว่าผมคุ้มนะแต่ว่าคนนั้นน่ะคุ้มหรือเปล่าและในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วเว้ย godly ถ้าอยากให้แจกก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์นะเดี๋ยวผมแจกตัวนี้ใน stream นะครับถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นแหละใครอยากให้ trade ตัวอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาเม้นต์กันได้นะเดี๋ยวผมมา trade ให้นะครับอยากให้ trade ตัวอะไรนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ จุ๊บมัว